ผู้สื่อข่าว อาร์เนอร์ อย่างแรกเลย อาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อีซักถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทั้งตัวเขาและทีม คุณช่วยบอกเราได้ไหมว่าเขาต้องพักนานแค่ไหน อาร์เนอร์สล็อต ใช่ครับ มันเป็นการบาดเจ็บระยะยาว น่าจะประมาณ 2-3 เดือน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากสำหรับเขา และแน่นอนว่าเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่สำหรับพวกเราด้วย เพราะเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ผู้สื่อข่าว เรื่องนี้ส่งผลต่อแผนการในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมของคุณอย่างไรบ้าง ผมคิดว่ามันยิ่งตอกย้ำว่าโม ซาร่าจำเป็นต้องอยู่ต่อและไม่ควรย้ายออกไปไหน และคุณจะมองหาการเสริมทัพในแนวรุกเพิ่มไหม มีข่าวเชื่อมโยงกับอองตวนเซเมนโยหรือความเป็นไปได้ในการดึงฮาวิเอเลียตกลับมาจากการยืมตัวไหมครับ อาร์เนอร์สล็อต ความคิดแรกและอย่างเดียวของผมในตอนนี้คือเกม 2 นัดถัดไปครับ เรามีเกมที่ยากมาก 2 เกมรออยู่ และเราได้เล่นในบ้าน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดี ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผู้เล่นที่เรามีอยู่ตอนนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน Roll their sleeves up ซึ่งพวกเขาเคยทำแบบนั้นมาหลายครั้งแล้ว และไม่ใช่แค่ผู้เล่นนะ แต่รวมถึงแฟนบอลด้วย ที่จะต้องช่วยผลักดันให้เราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ผมหวังว่าทุกคนจะทุ่มเททุกอย่างที่มีในสัปดาห์นี้ครับ ผู้สื่อข่าว แล้วอาการบาดเจ็บของคนอื่นๆล่ะครับ ทั้งคอนเนอร์แบรดลีย์ โจโกเมส และโคดี้กักโป สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง อาร์เนอร์สล็อตสำหรับคอนเนอร์ ผมให้โอกาสอยู่ที่ 50-50 ครับ วันนี้และพรุ่งนี้เขายังไม่ได้ลงซ้อมกับทีม เราคงต้องรอจนถึงวันศุกร์เพื่อจะดูว่าเขาจะพร้อมมีชื่อในทีมศึกสัปดาห์นี้ได้ไหม ส่วนโจและวาตารุจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ในรายของโคดี้สถานการณ์ของเขาคล้ายกับคอนเนอร์ คือต้องรอเช็คฟิตจนถึงนาทีสุดท้าย ผู้สื่อข่าว พูดถึงวูฟแฮมตันหรือ Wolves แม้ผลการแข่งขันของพวกเขาจะดูไม่ค่อยดีนัก แต่ในหลายเกมพวกเขาเกือบจะคว้าแต้มได้ คุณมองว่านี่เป็นเกมที่อันตรายสำหรับทีมที่กำลังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะอย่างพวกคุณไหม อาร์เนอร์สล็อต ใช่ครับ ทุกเกมในพรีเมียร์ลีกอันตรายและยากเสมอ ผมเห็นด้วยกับที่คุณพูดนะ ผลการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลอาจจะไม่เป็นใจให้พวกเขา แต่พวกเขาก็ขยับเข้าใกล้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมดูเกมที่พวกเขาไปเยือนอาร์เซนอล พวกเขาเกือบจะแบ่งแต้มออกมาได้เลย ดังนั้นมันคือความท้าทายยิ่งใหญ่เหมือนกับทุกเกมที่เราต้องเจอครับ ผู้สื่อข่าว คุณกังวลไหมว่านักเตะที่ยังฟิตอยู่จะต้องแบกรับภาระหนักเกินไป workload ในช่วงสัปดาห์ต่อๆไป จนอาจจะเกิดการบาดเจ็บตามมาอีกไหม อาร์เนอร์สล็อต นั่นคือปัญหาที่มักจะตามมาเวลาเรามีนักเตะเจ็บเยอะครับ แต่อาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ของเราตอนนี้ไม่ได้เกิดจากการใช้งานหนักเกินไป overloading อย่างอาการของอเล็กซ์หรือวาตารุไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความล้าเลย แต่ก็ยอมรับว่ามี 1-2 คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกัน เช่นโคดี้และโจโกเมส แต่สำหรับผมจังหวะที่โจบาดเจ็บนั้นมันเป็นการเข้าปะทะที่อันตรายมาก reckless ผมคิดว่าถ้าใครโดนเข้าปะทะแบบนั้น 10 ครั้ง มีโอกาสสูงมากที่จะเจ็บหนักได้ทุกคน ไม่เกี่ยวกับเรื่องความฟิตเลยครับ ผู้สื่อข่าว มิโลสเคอร์เคสเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขากำลังพัฒนาความสัมพันธ์ในสนามได้ดีมากกับฟลอเรียนเวียส คุณเห็นด้วยไหม และคุณจะใช้จุดนี้เป็นอาวุธหลักในเกมหน้าอย่างไร อาร์เนอร์สล็อต ผมไม่แปลกใจเลยครับ เมื่อผู้เล่นคุณภาพได้เล่นด้วยกันบ่อยๆ พวกเขาจะเริ่มเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น เหมือนกับที่โคดี้เคยทำได้ก่อนหน้านี้ ยิ่งพวกเขาเล่นด้วยกันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเพิ่งเล่นด้วยกันจริง ๆ จังๆ แค่ 5-6 นัดเอง การที่เริ่มจูนกันติดและรู้ใจกันเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นปกติของฟุตบอลครับ ผู้สื่อข่าว เมื่อมีนักเตะหลักบาดเจ็บ มันย่อมเป็นโอกาสของดาวรุ่งสำหรับริโอเอ็นกูโมฮาเขาสร้างผลกระทบที่น่าประทับใจในช่วงต้นฤดูกาล ตอนนี้เขามีชื่ออยู่ในแผนการทำทีมของคุณสำหรับเกมนี้ไหม อาร์เนอร์สล็อต ผมเคยบอกไปแล้วว่าสำหรับเด็กอายุแค่ 17 ปี เขาเป็นหนึ่งในนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันที่ได้นาทีลงเกมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก นั่นสะท้อนถึงคุณภาพและความพิเศษในตัวเขา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็บอกถึงสถานการณ์ที่เรามีตัวเลือกจำกัดในตำแหน่งนั้นด้วย อย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้กังวลตำแหน่งนั้นมากสำหรับสุดสัปดาห์นี้ครับ เพราะเราอาจจะได้โคดี้กลับมา หรือถ้าไม่ได้เฟเดริโกและฟอเรียนก็สามารถขยับไปเล่นตรงนั้นได้ การที่เรามีนักเตะ U21 ถึง 4 คนบนม้านั่งสำรองในเกมกับท็อตแนมก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าว เจเรมี่ฟริมปองได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองเมื่อวันอาทิตย์ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออก ตอนนี้เขาพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้หรือยังครับ อาร์เนอร์สล็อต สัปดาห์ก่อนเขาถูกจำกัดเวลาเล่นแค่ 30 นาที เพราะเขาพักมานาน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาฟิตพอที่จะเริ่มเป็นตัวจริงได้ในสุดสัปดาห์นี้ ถ้าผมต้องการ บางครั้งสถานการณ์มันก็บังคับให้เราต้องยอมเสี่ยงมากกว่าที่เราจะทำถ้าทุกคนฟิตสมบูรณ์ ส่วนสาเหตุที่ผมเปลี่ยนเขาออกในนัดก่อน ไม่ได้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บซ้ำเลยครับ แต่เป็นเพราะผมไม่อยากให้ทีมต้องเหลือ 10 คน ในช่วงที่ต้องป้องกันลูกตั้งเตะที่อันตราย ผมต้องการผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดในสนามในช่วงเวลานั้นครับ ผู้สื่อข่าว ตำแหน่งแบ็กซ้ายดูจะเป็นตำแหน่งเดียวที่คุณมีตัวเลือกพร้อมใช้งาน 2 คนคือเคอร์เคสและแอนดรูว์โรเบิร์ตสัน ซึ่งเคอร์เคสลงเล่น 90 นาทีมาหลายเกมติดต่อกันจนดูมีอาการล้า คุณมีแผนจะให้เขาพักในเกมนี้ไหมครับ อาร์เนอร์สล็อต ผมเคยให้เขาพักในเกมกับอินเตอร์มิลาน และส่งร็อบโบลงแทน ผมสังเกตเห็นว่าขนาดเราให้เขาพักบ้าง เขาก็ยังมีอาการตะคริวขึ้นในช่วงท้ายเกม ซึ่งผมไม่แปลกใจเลย เพราะความเข้มข้นของเกมมันสูงมาก เรายังมีเวลาอีก 1-2 วันก่อนจะแข่ง ผมต้องคอยดูการซ้อมสุดท้ายก่อนจะตัดสินใจเลือกนักกีฬาครับ
ผู้สื่อข่าว มีความเป็นไปได้ไหมครับ คุณจะพิจารณาดึงตัวลูอิสฮอลกลับมาจากการยืมตัวเร็วกว่ากำหนด อาร์เนอร์สล็อตบอก ไม่ครับ เขาเป็นผู้เล่นของแอสตันวิลล่าและเขาจะอยู่ที่นั่นตลอดทั้งฤดูกาล เรื่องนี้ผมคิดว่าควรไปถามทางฝั่งวิลล่ามากกว่า แต่พวกเขาก็ทำได้ดีมากจริง ๆ กับการใช้งานเขาครับ พูดถึงฮิวโก้เอกิติเก้ เขาเริ่มต้นฤดูกาลได้น่าทึ่งมาก คุณคาดหวังอะไรจากเขาเพิ่มอีกหลังจากนี้ และเขามีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงเป็นพิเศษไหม อาร์เนอร์สล็อตดู เขาต้องแข็งแกร่งขึ้นครับ ซึ่งเขาก็เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าทำได้ เรื่องคุณภาพในการเล่นเกมรุกเนี่ยผมไม่มีข้อสงสัยเลย ทั้งความเร็ว การจบสกอร์ และทักษะการเลี้ยงบอลของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก แต่สิ่งที่เขาต้องพัฒนาคือ สภาพร่างกาย เพื่อที่จะยืนระยะในพรีเมียร์ลีกให้ได้ตลอดรอดฝั่ง ในเกมกับท็อตแนมเขาก็ดูเหนื่อยล้ามากในช่วงนาทีสุดท้าย แต่นั่นอาจเป็นเพราะนักเตะกลุ่มเดิมๆของเราต้องลงเล่นต่อเนื่องโดยแทบไม่ได้พักเลย ผมต้องขอชมเชยพวกเขาทุกคนที่สู้กันจนวินาทีสุดท้ายครับ ผู้สื่อข่าว ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลดูจะมีปัญหาเรื่องลูกตั้งเตะ ทั้งในแง่ของการทำประตูและการป้องกัน คุณมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไขอย่างไร อาร์เนอร์สล็อตบอก เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ ผมรู้ดีว่ามันสำคัญแค่ไหน และเราก็หงุดหงิดกับสถิติที่เป็นอยู่ตอนนี้มาก เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะจบในอันดับ top 4 หรือ top 5 ด้วยค่าเฉลี่ยลูกตั้งเตะที่ย่ำแย่แบบนี้ เราเป็นทีมเดียวในกลุ่มหัวตารางที่มีสถิติลบถึงลบ8ในขณะที่ทีมคู่แข่งทีมอื่น มีสถิติเป็นบวกประมาณบวก 8 มันน่าเหลือเชื่อมากที่เรายังมีแต้มเท่ากับทีมอันดับ 4 ทั้งที่เราเป็นอันดับหนึ่งในลีกเรื่องการสร้างโอกาสจาก open play หรือการเข้าทำปกติ ดังนั้นเราต้องรีบแก้ไขเรื่องลูกตั้งเตะโดยด่วน เพราะในพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้ ลูกตั้งเตะคือตัวตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยครับ ผู้สื่อข่าวมีเหตุผลเฉพาะเจาะจงไหมครับ ว่าทำไมมันถึงแย่ลง เป็นเพราะการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์ หรือเป็นเรื่องของสมาธิในสนาม อาร์เนอร์สล็อตบอก ระบบการยืนตำแหน่งและการจัดระเบียบของเรายังเหมือนเดิมครับ การเสียผู้เล่นบางคนไปในช่วงซัมเมอร์อาจจะมีส่วนบ้างในเรื่องความคุ้นเคย แต่ผมไม่คิดว่านั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะเยอะขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนักในสนามซ้อมครับ ขอบคุณมากครับอาร์เนอร์ ขอให้โชคดีในสุดสัปดาห์นี้ อาร์เนอร์สล็อตบอก ขอบคุณครับ จบการสัมภาษณ์
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ